สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวเมถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Knight ถือไม้แล้วก็ Seven of Cups Strength Three of Pentacles นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Five of Wands ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวเมถุนนะครับแถวล่าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ อัศวินถือดาบ ไพ่ The Hierophant แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Cups ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Fool อิทธิพลนะครับใต้สำรับเป็นไพ่ Five of Pentacles โอเคครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนตอนนี้โอกาสของการงานของตัวคุณเองเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือเรือนที่สิบสองนะครับเป็นเรือนแห่งความเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะมันก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการ ทำงานเพราะมันอาจจะมีโอกาสของคุณ ทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือใครที่ทำออนไลน์ใครที่ทำงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณแต่ใครที่ทำงานที่เกี่ยวพันกับออฟไลน์หรือเป็นเปิดหน้าร้านหรืออะไรแบบนี้ครับอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นช่วงของการที่ต้องทดสอบในเรื่องของภาวะ จิตใจของตัวเราเองด้วยว่าเราจะยังคงไปต่อหรือจะพอแค่นี้สำหรับใครที่ทำงานแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นการลงทุนหรือว่าในเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแต่หรืองานบริการต่างๆเนี้ยแต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์หรือต่างประเทศจะค่อนข้างดีอย่างที่บอกไปเนาะเพราะช่วงเนี้ยตัวคุณเองอาจจะยังมี passion ในเรื่องของ การทำงานหรือมีในเรื่องของการอยากจะพัฒนาในเรื่องของการงานอยู่พอสมควรไหนถือไม้เกิดขึ้น Knight ถือไม้แปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อยากจะมีความสำเร็จ อยากจะมีความทะเยอทะยาน อยากจะให้มัน เป็นไปในทิศทางที่ดีมียอดที่ขายปังกว่าเดิม ถ้าเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจถูกไหมครับเนาะแต่ว่าค่อนข้างดูมีคู่แข่งเยอะนะในการทำธุรกิจสำหรับชาวราศีเมถุนอาจจะ ต้องแบบใช้กลยุทธ์วิธีการในการที่จะต้องเอาตัวรอดในเรื่องของการทำธุรกิจให้มากกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องดูวิสัยทัศน์ในเรื่องของการลงทุนการค้าสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ระมัดระวังใครทำงานประจำอาจจะมี power energy ที่ดีในการที่อยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จแต่มักจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานอยู่บ้างก็คือ Five of Wands นั่นเองนะครับ Five of Wands เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงหรือมีทัศนคติมีความคิดที่อาจจะดูไม่ลงรอยกับ คนในองค์กรหรือว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมแบบนี้เป็นไปได้นะครับแต่มันก็อาจจะยังที่จะสามารถปรับและควบคุมในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ได้จากไพ่ Strength Strength แปลว่าตัวคุณเองสามารถควบคุมสถานการณ์หรือสามารถปรับในเรื่องของ มุมมองทัศนคติที่มีต่อคนอื่นเนี่ยให้มันโอเคได้ดีขึ้นหรือทำให้เราสามารถที่จะผ่อนคลายสิ่งต่างๆได้เพราะว่าไพ่ Strength เนี่ยคือเป็นไพ่ของการปรับและการเปลี่ยนแปลงแถมยังเป็นไพ่ของการเอาชนะในเรื่องปัญหาและอุปสรรคได้ค่อนข้างดีด้วยสติความคิดของคุณที่จะสามารถปรับและเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตอนนี้ดาวพุธคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะและกำลังจะเลื่อนไปอยู่ที่ในภพเรือนกัมมะนะครับและดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในเรือนกัมมะคือเรือนการงานก็จะมีอาทิตย์ ราหูแล้วก็ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพเรือนกัมมะมันเลยทำให้เราอาจจะต้อง ชิงดีชิงเด่นกันนิดนึงในเรื่องของการทำงานเนาะแต่สุดท้ายอ่ะคุณเองยังได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมกับบุคคลอื่นโดยเฉพาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะยังคอยสนับสนุนหนุนนำให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้จากไพ่ Hierophant นะครับ Hierophant แปลว่าตัวคุณเองยังมีวิสัยทัศน์มีความคิดมีการแก้ไขปัญหานะไพ่ของการแก้ไขปัญหามีอยู่สองใบ ก็คือแก้ไขปัญหาด้วยสติความคิดและการปรับการเปลี่ยนแปลงมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จเกิดขึ้นและได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพยายามแบบเอ่อเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงแล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบปฏิสัมพันธ์กับผู้อยากผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่านี้เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะแบบมองเห็นในเรื่องของศักยภาพของการทำงานของเราเพื่อที่เราจะได้แบบเออก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดีขึ้นหรือมีผู้ช่วยมีตัวช่วยแบบนี้หรือเราอาจจะต้องใช้ความคิดใช้สติการตัดสินใจ ทำสิ่งต่างๆให้มันมากกว่านี้เพื่อให้เราจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับถือว่ายังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนและยังมีความคิดในการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยยังมีคนช่วยเหลือดีขอให้คุณพยายามทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและใช้พลังงาน energy สิ่งเหล่านี้นะครับมาพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นอิทธิพลของไพ่บอกว่าช่วงนี้เราอาจจะคิดเยอะฟุ้งซ่านนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์บางทีก็หุนหันพลันแล่นนะครับคิดทำอะไรอาจจะดูมีความรู้สึกที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ในช่วงแรกเพราะดาวอังคารเนี่ยโคจร มาถอยหลังมากุมลัคนาในช่วงที่ผ่านมาจนไปถึงในช่วงแรกพอในช่วงกลางๆเนี่ยดาวอังคารเนี่ยโคจร เดินหน้ามาที่เรือนนำหน้าลัคนาเหตุการณ์ก็จะค่อยๆบรรเทาลงนะครับโอกาสของการที่เราต้องใช้สติกับการคิดการตัดสินใจก็ต้องใช้แบบนั้นให้มากขึ้นเนาะพยายามปล่อยวางอย่ายึดติดอะไรให้มันเป็นสาระจนเกินไปให้เราพยายามเปลี่ยนแปลงนะครับปรับปรุงช่วงนี้มีโอกาสของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับหรือว่าอาจจะติดต่องานนะครับไปเที่ยวก็ได้อะไรแบบนี้สำหรับชาวเมถุนนะครับลัคนาเมถุนก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะทีเนี้ยคือไพ่น่ะยังบอกว่าคุณต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆอย่าให้มันดูในการใช้อารมณ์และก็ความเซนซิทีฟจนเกินไปเพราะถ้าเราปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะอย่างน้อยเราจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนมากจนเกินไปและเราจะสามารถมีพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆกลับมาหาตัวเราเองได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบอกว่ามีไพ่หนึ่งถ้วยคุณอาจจะมีโอกาสมีข่าวดีนะครับที่อาจจะทำให้สิ่งต่างๆนั้นสามารถที่จะแบบ เหมือนผ่อนคลายปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จมีข่าวดีเข้ามาทำให้เรามีความรู้สึกแบบประทับใจชื่นมื่นนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับอาจจะมีช่วงสงกรานต์ด้วยอาจจะมีเวลาหยุดพักผ่อนมากขึ้นทำให้เราสามารถฮีลใจหรือความรู้สึกดีๆสิ่งเหล่านี้ได้ในการที่เราจะผ่อนคลายนะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการไปเล่นน้ำไปแบบเอ่อเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับพักผ่อนหย่อนใจมีความรู้สึกได้ชาร์จแบตชาร์จพลังงานรีแลกซ์มากขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับทำให้เรามีสภาวะความรู้สึกและก็อารมณ์ที่อาจจะดูโอเคขึ้นในระดับที่เราปล่อยวางได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินเนี่ยขึ้นเป็นไพ่สามเหรียญนะครับสามเหรียญเนี่ยคือหมายถึงตัวคุณเองสามารถที่จะ ดีลธุรกิจต่างๆได้ค่อนข้างประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการค้าการลงทุนก็ยังมี partner หุ้นส่วนหรือลูกค้าที่ยังคอยซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้อซ้ำอีกได้นะครับแล้วก็สามารถตกลงปรงใจกับ การทำงานร่วมกับบุคคลอื่นนะครับหรือว่าอาจจะทำงานในลักษณะของงานบริการงาน service ค่อนข้างดีได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะแล้วก็มีไพ่ หนึ่งเหรียญมาแปลว่าการเงินค่อนข้างดูเสถียรและมั่นคงคุณอาจจะได้รับเงินก้อนพอสมควรนะครับ ช่วงนี้อาจจะได้รับเงินก้อนได้เพราะว่าชาวราศีเมถุนนั้นค่อนข้างดูมีโอกาสของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมบางคนอาจจะได้บิ๊กดีลนะครับสำหรับใครทำงาน ลงทุนอย่างเงี้ยครับส่วนใครที่ทำงาน ประจำก็อาจจะมีในเรื่องของ โอ ที ในเรื่องของเงินเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆที่ดีขึ้นก็ได้นะครับอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างดีขึ้นก็ได้เช่นกันทำให้เราสามารถที่จะมีการเงินเข้ามาแบบ โอเคขึ้นเป็นกอบเป็นกำได้รับผลลัพธ์ผลที่ดีเกิดขึ้นมากขึ้นแต่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยมีไพ่ใบนี้คือห้าเหรียญบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในการที่จะต้องเอามา support ดูแลคนข้างหลังของเราเช่นอาจจะเป็นบุตรนะครับอาจจะเป็น พ่อแม่ก็ได้หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่เราต้องส่งเสียเลี้ยงดูแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะอาจจะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะหน่อยในช่วงนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการมีรายจ่ายจาก ส่วนอื่นๆเป็นภาระอื่นๆที่เราต้องแบกรับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะการเงินค่อนข้างดีแล้วก็เด่นอยู่แล้วนะครับการแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณอาจจะแบบ อาจถ้าบางคนอาจจะแบบว่าเตรียมไว้แล้วบางคนอาจจะไม่ได้ตัดเตรียมเอาไว้แต่ยังไงเราก็โอเคค่อยเป็นค่อยไปนะครับหรือใครที่ติดขัดในเรื่องการเงินในช่วงแรกก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับแบบนี้ก็เป็นไปได้เนื่องจากดาวราพะเนี่ยจะโคจรถอยหลังอ่ะเดินหน้านะครับดาวราพะจะเดินโคจรเดินหน้ามาที่เรือนการเงินนะครับแล้วก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเรื่องการเงินที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนพอสมควรนะครับจากหนึ่งเหรียญนั่นเองนะก็โอเคสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ห้าเก้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ